เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
ไลน์นี้เราไม่ได้จะมากล่าวหาหรือโจมตีเขา
ไม่เป็นไร
ใช่
เราจะมาอธิบายว่าทำไมวันนั้นเราถึงร้อง
อธิบาย ใช่แล้วก็ขอโทษด้วยที่แบบขอโทษด้วยที่แบบว่าอาจจะเป็นอารมณ์เกมครับตอนนั้นที่แบบว่า
เข้าใจตรงกันดีกว่า
มันเป็นอารมณ์เกมอยู่แล้วเพราะว่าแบบมันก็ต้องมีหัวร้อนกันบ้างอะไรประมาณนี้เขา
ใช่
แต่พวกผมไม่อยากอ้างอารมณ์เกมเท่าไร
ก็ขอโทษ
ผมกลัวบางคนก็ไม่เข้าใจอะเนาะ
ใช่ อืมใช่เพราะว่าคนเล่นกับคนแบบคนดูมันคนละ
อืม
feel กันไงคนดู
ใช่ครับ คนละฟีลกันจริง ๆ ครับ
ใช่ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษจริง ๆ ครับ
มาลีบอก
เป็นนะเป็น
snipe ได้แต่ว่ามันก็ ผมก็ไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันนะ
มันนั่นแหละไม่ ก็เขาบอกว่าได้ก็
อืม
ตามนั้น
อ๋อใช่ครับโอเคครับว่าก็ไปเป็นตามได้
ถ้าได้ก็ได้ครับโอเค <coughs>
มาได้แล้ว
โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูจอกันนะครับคนดู เราจะอธิบายนะวันนี้เราจะไม่ได้มาแบบจู่โจมใครหรือว่าอะไรใครนะครับเรามาแค่อธิบายว่าแบบ
ถูก เรามา defend ตัวเองแล้วกันเพราะว่า
ใช่
เราโดน ด่าว่าแบบอุ้ย 1-4 แล้วแพ้อะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่าพวกผมหลังไมค์ผมโดนด่ากันแบบอาจจะมีคอมเมนต์ใน YouTube ใครหลายๆคนเนี้ยมันคอมเมนต์ด่าใช่
เต็มเลย
ใช่
ซึ่งพวกผมยังไม่มีแบบโอกาสได้พูดในมุมผมพวกผมไงผมก็เลยจะมาพูดกันใช่
ใช่ ไอเรื่องแพ้อะพวกผมยอมรับว่าแพ้จริง
อ่า
แต่คือแบบ มันจะมี detail หรือรายละเอียดเล็กๆที่ทำไมพวกเราถึงแพ้เข้าใจไหมทุกคน
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
พวกผมก็ยอมรับว่าเออพวกผมมาแพ้จริงเว้ย 1-4 อ่ะ
อืม
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ 1-4 อ่ะ
ใช่มันเกิดขึ้นได้
อ่ะ
ใช่ครับมันเกิดขึ้นได้
เรา เริ่มจาก เกม Minecraft ก่อนดีกว่า Minecraft อ่ะมัน
อ่า
ตามหลักที่ทุกคนเข้าใจกันก็คือมันจะมีมือขวาที่เป็นมือหลักใช่ไหม
ใช่มือขวาก็คือมือที่เราถือดาบอยู่
อ่ะ ใช่มือที่เราถือดาบคืออยู่คือมือหลัก
อ่า อืม
แล้วทำไม ไม่ขึ้นวะ
ไอ้วงเหรออ่า
อ่า ก็จะเห็นว่าเออเนี่ยมือขวาตรงเนี้ยมันเป็นมือหลักของเราซึ่ง
อ่าใช่
เวลาเราจะเปลี่ยนขึ้นเป็นมือซ้ายหรือว่าอะไรอ่ะมันต้องถือด้วยมือขวาก่อนตลอดอ่ะเข้าใจไหม
อ่าใช่แล้วก็กด F
ทุกคนดูเข้าใจไหมใช่ประมาณแบบว่ามันจะมีคีย์ลัดที่แบบว่า เราสามารถกดแล้วมันจะเปลี่ยนมือได้ในทันทีอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
<coughs> ก็ ตอนที่เราไปดูของไลฟ์ฟิล์มอ่ะ
อืม
จะเห็นว่าอ่ะอันนี้ฟิล์มตีใช่ไหมตีปกติเลย
ใช่ ใช่
อันนี้ปุ๊บ
ปุ๊บ
ไอ้พูด
ตุ้ม
ตุ้ม
เรื่องโทเทมแตกพูด
อ่ะ
อ่า
อันนี้คือเท่ากับว่าโทเทมแตก
เรื่องโทเทมด้วย
ใช่โทเทมแตกแล้วอันนี้คือโทเทมแตกแล้ว
โทเทมแตกแล้วปุ๊บแต่มือขวายังอยู่เหมือนเดิม
โทเทมคืออะไรครับพี่
อืม อ่า
โทเทมคือ ไอเทมในเกมที่จะกันตายก็คือแบบเหมือนเรามีชีวิตอีกรอบหนึ่งแบบว่า
ตุ๊กตุ่นน่ะครับ ที่มาลีเรียกอะครับ
ใช่มันคือตุ๊กตุ่นอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
มันเอาไว้กันตายแบบว่าพอเลือดเราหมดปุ๊บมันจะเด้งออกมาเพื่อชุบชีวิตเราประมาณนั้น
ใช่ประมาณนี้
เพื่อไม่ให้เราตาย
ใช่ใช่
ซึ่ง ทุกคนจะดูว่าอ่ะมือซ้ายเขาอ่ะอันนี้คือมือซ้ายเขานะมือซ้ายเขาที่เขาถือตุ๊กตุ่นอ่ะแตกไปละ
อืม
ตุ๊กตุ่นอ่ะหายไปแล้วแต่มือขวา
มือขวาเขายังตีอยู่
ยังถือ เคียวยังตีอยู่
ไม่ใช่
แล้วเขาเนี่ย ปึ๊บ
อ่า
อ่ะงงไหม
งงเลยฮะเนี่ย
อันนี้คือทุกคนต่างงง
เพราะว่าเด้งเข้ามาไวมาก
ใช่เพราะว่าแบบอยู่ดีก็ถือเลยอ่ะแบบทั้งที่แบบ
ใช่
มันควรที่จะถือมือขวาก่อน
อ่า
แล้วก็สลับมาเป็นอันนี้
<coughs> ฟังนี้ด้วย
คนดูเข้าใจไหม
ก็คือ step เขาอ่ะ11กับ14อ่ะ การใช้โทเทมมันไม่เหมือนกัน
ใช่อ่ะเดี๋ยวผมเปิด
ใช่
เดี๋ยวค่อยให้ดูตอน
ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็อันนี้
เอาที่อันก็ได้
เข้าใจกันก่อนเพราะว่าอันนี้มัน
นี่เปิดช่องสลับของหรือเปล่า
เท่าที่เห็นนะ
อ่ามีคนอันนี้
อ่ะ
คอมเมนต์มา
มีคนถามว่าเปิดช่องสลับของหรือเปล่าอ่ะดูจอผมนะ อันนี้เห็นจอเกม Minecraft ป่ะ
เห็นครับ
พี่เห็นป่ะ
เห็นพี่เห็น
ก็คือมันจะมีสองกรณีก็คือ เซตปุ่มตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิดช่องสลับของอย่างนี้
อ่า
ถูกไหม
อืม
ซึ่งตอนแรกอะพวกผมคิดว่ามันควรเป็นแบบว่าเปิดช่องสลับของก็จริงเ
เป็นไปได้
ใช่
ป็นไปได้ใช่แต่คราวเนี้ย พวกผมอะ ไปดูการเล่นของคุณแอสตาในไลฟ์พี่มารี
อืม
ซึ่งเขา
มีไหมเปิดนะ
เท่าที่ดูมาเขาไม่มีแบบว่าเปิดช่องสลับของเลย step การเล่นเขาก็คือเขาอ่ะจะเอาโทเทมอ่ะมาไว้ช่องข้างล่างหมดเลย
อืม
5 6
อ่ะใช่ประมาณ 5 6
5 6 5 6 7
อ่าใช่ใช่
ประมาณ 4 ถึง 7
ในสล็อตอะไรพวกนี้อ่า
ประมาณนี้อ่ะ บนนับดูอ่ะ ประมาณนี้เอาอะไรเนี่ย อ่ะนี่ประมาณนี้1 2 3 4 5อ่ะประมาณเนี้ย
อืม
สล็อตนี้ก็คือแบบ เขาจะไว้โทเทมไว้ช่องนี้ตลอดเลย
อืม
แล้วก็ พอไปดูจริงๆอ่ะ เขาสลับไวมาก ไอการสลับไวอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ่ะทุกคนจะเห็นว่าปึ๊บ อันนี้ปึ๊บอ่ะ มือยังไม่ลงแต่เป็นพุแล้วก็เปลี่ยนเป็นโทเทม
อืมอืม
มันเป็นไปได้ถูกไหมมันเป็นไปได้ที่แบบมันจะเป็นเหมือนแบบนี้หรือเปล่าที่แบบว่าเคียวยังไม่ลงแต่แบบถือโทเทมแล้วอ่ะ
อืมอาจจะแบบไวอะไรอย่างงี้
อันนี้ ใช่มันเป็นไปได้แต่คราวเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวผมแสดงให้ดูอ่ะทีพีหาใครดี ทีพีหาแซมมี่ลันแซมอยู่ปะ
อยู่
อยู่บ้านอยู่บ้าน อ่ะเล่นกับบอสป่ะกินข้าวอยู่
อันนี้คือ
อ๋อ
ใช่อันนี้คือ เราแค่มาพูดเพราะว่า แบบเขาเรียกว่าไงวะพี่เราไม่ได้จะมาบอกว่าเขาผิดหรือไม่ผิดอะไรยังไง
ใช่เราไม่ได้มาเบมเขาแต่เ
อ่าใช่
อธิบายมุมเรา
รามาพูดถึงว่ามุมเราว่าทำไมเราร้องจริงๆถึงแบบว่า
อ่าใช่
เพราะว่าทุกอย่างมันก็ดู ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
อืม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 
ใช่ไหม อ่ะไหนไอ้บอสอยู่ไหนอ่ะ
ยืนอยู่ในบ้านวันหนึ่งเดี๋ยวออกให้
อ่ะดูจอก่อนอันนี้คือสิ่งที่เขาทำนะเขาก็จะแบบสลับอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ
อืม
มือขวาไม่ได้ลงเยอะแต่แบบ มันก็ เหมือนกับคลิปที่เปิดดูอ่ะแต่คราวเนี้ย บอสทำดิ อ่ะ จะเห็นว่า เขาของมันสลับก็จริงแต่คราวเนี้ยมันจะมีช่วงระยะหนึ่งที่มือขวามือหลักเราอะ
อ๋อมันจะแบบแป๊บๆอย่างนี้
ลดลงไปอยู่ ใช่มันจะ
มันจะ
อ่า
ลดลงไปอยู่
หายไปมันจะหายไป
ใช่มันก็คืออันเดียวกันกับที่ผมทำเนี่ยแบบ
ใช่
สลับไวเนี่ย อ่ะดูแบบนี้ดูแบบนี้
เอาผมรับนะครับ
ใช่มันก็มีแป๊บๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันจะกระพริบมันจะกระพริบ
อ่ะ มุมแบบนี้มันก็เห็นชัดสุดแล้วแบบว่านี่กระพริบแป๊บๆหนึ่ง
ใช่
แต่คือคราวเนี้ย ในไลฟ์ของฟิล์มอะ มือเขาไม่กระพริบเลยเว้ย
ใช่ถ้าเกิดไม่
ตุ้ม
slow อ่ะเขาจะเห็นเลยว่าเขาตีต่อเลยนะ
อ่ะเห็นไหม ใช่เขาตีต่อด้วย
ใช่
ใช่เขาตีต่อด้วย
เขากำลังตีครับ
ไม่มีโอกาสที่เขาจะกด E เพราะว่าถ้ากด E อ่ะตัวเราจะหยุดขยับไม่สามารถกดอะไรได้ยกเว้น
อืมอืมอืม
Inventory เว้ยทุกคน
ใช่
อ่ะ get ไหมทุกคนเขาจะพอเข้าใจปะ
ถ้าอีกฝั่งมีทิกสอนมีเหวอก็อันนี้ผมไม่ได้มาบอกเขาว่าเขาโปรหรือว่าอะไรผมแค่
ใช่เออ
อาไม่ฟังก่อน
พูดในมุมของผม
ใช่ถ้าเขาจะสอนจริงๆก็มาสอนได้เลยครับ
ถ้าเขา ใช่ถอนได้เพราะว่าบางทีพวกผมอาจจะแบบว่าไม่รู้
อ่าใช่ใช่
mechanic เกมอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ใช่ครับ
แบบว่า
อ่า
สิ่งที่พวกเรายังไม่รู้อ่ะ
พวกผมเล่นมานานก็อาจจะไม่รู้ครับใช่
ใช่อันนี้คือสิ่งที่พวกผมคิดว่ามันควรเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะของ Minecraft อ่ะเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
ครับ
อืม ใช่ อันนี้ไม่ได้มีเจตนาว่าเขาเลย
อืมอืม คนเล่นอะไรน่ะ อ่านดิบอส
คนเล่นเขารู้ว่าปกติ step มันจะประมาณไหน อันนี้คือแค่มาวิเคราะห์กันว่าทำไมถึงคิดว่าโปรพวกมึงแต่ละตัวเล่นกันเป้าเหอะมาเห่าอยู่นั่นแหละ ก็คือเหมือนบอกคนที่มาด่า
อืม ใช่อันนี้ก็เหมือนว่าเรามาวิเคราะห์ให้ดูแบบเหมือนเราก็มาย้อนดูว่าเราพลาดตรงไหนอ่ะแล้วเราก็ไปเห็นอะไร
ใช่ ถูก
แล้วก็อธิบายใช่ครับ
ประมาณเนี้ย ใช่
ใช่
เพราะว่าพอเป็นอย่างงี้ปุ๊บโอเคหลังจากที่4-1ไปโอเคมีอารมณ์เกมปุ๊บแล้วพวกผมก็โดนต่อเลยโดนแบบ
ใช่
อืม
ว่าหลายๆคนมาแบบว่า
ใช่ใช่
วิจารณ์กันซึ่งโอเคครับผมขอโทษในวันนั้นในวันนั้นจริงๆครับ
ใช่ที่แบบอาจจะมีอารมณ์เกมไปบ้างแต่ว่า
ใช่ครับ
มันก็เนาะ character สตรีมเมอร์เวลาไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ด้วยอะมันก็อาจจะมีบ้าง
แต่วันนี้ ใช่ครับ ให้ทุกคนดูสนุกๆอะครับแต่แบบว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างงั้นกัน
ใช่ใช่
ก็เลยต้องมาอธิบายแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันแต่ไม่ได้บอกเขาว่าเขาใช้ hack ใช้โปรแค่มาวิเคราะห์ครับ
อืม
วิเคราะห์กับ
ใช่
ร้องว่าเขาโปรมันต่างกันนะครับ
ไม่ได้มีเจตนาว่าเขาเลยไม่ได้แบบว่าออกมาแบบ
ใช่
ทำให้เขาเสียหายเลย
มาแก้ต่างให้เขาหน่อยเรื่อง อะไรอะเรื่อง1 รุม 4ชนะทำไม1-1ถึงแพ้
โอ้
อ๋ออันนี
อันนี้อาจจะเป็น timing
้
เรา
ก็อืม
คือ 1-4มันก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับเกมหลายๆ
ใช่
ใช่ครับ
เกมอะไรแบบเนี้ยแบบว่าเออ
อ่าใช่
1-4 อาเอาแบบง่ายๆเลย
พวก moment
Valorant 1-4 อย่างเงี้ย
อ่าอ่าประมาณนั้น
เอออะไรแบบนั้นน่ะ
อันนี้คือจังหวะที่เราจะคัดอะไรไปนะครับ1-4มีโอกาสอยู่นะครับ Minecraft ก็เช่นกันครับ
อืม แต่ก็
ค่อนข้างที่จะยากครับใช่
ไม่รู้สิ Minecraft อะมันเป็นค่อนข้างที่ยากเพราะว่ามันมีแบบมันมีพวกออฟเสริมมันมีพวกเกาะ
อืม
ใช่อันนี้เรามีออฟ
เทพอะไรด้วย
ใช่ใช่
เสริม
หลายปัจจัย
ใช่
เราอธิบายกันตรงนี้ไหมครับว่า
หลายปัจจัย
อืม
C1 ตอนนั้นของพวกเราเป็นไงตอน C1 อา
เออใช่ อ่ะลองอธิบายตอน41นะครับคือคุณแอสตาเขามีเกาะ
อะ
Netherite 3ส่วนแล้วก็รองเท้าเพชรส่วนหนึ่ง
ไม่กางเกง
อ่าใช่
กางเกง
เอ้ย
ใช่
เพชร
กางเกงเพชรส่วนหนึ่งแล้วก็
กางเกงเพชร
ทุกอย่างเป็น Netherite
อาแล้วก็เขาใช้
ตอนนั้นฟิล์มไปสู้มีเซตเต็ม
เซ็ตเต็มอ่าใช่
เซต เติม เซตเติมเซตเต็ม แล้วก็เฮียที่ไปด้วย
อืมเฮียก็เต็มเหมือนกัน
อืมใช่
แล้วก็มีพี่แซมป่ะหรือเปล่าวะ
แล้วคุณ มี
พี่แซม
พี่แซม
พี่
ไปป่าวะ
ไม่มา
มี
อ๋อพี่แซม
พี่แซม
พี่กับ
ไม่ได้มา
ไม่มา
ใช่มีพี่กับคิวที่ไป
อ่า
แล้วก็มีเฮีย
อันนั้นเป็น Netherite ใช่สี่คน
อ๋อใช่ใช่
มีเฮียที่ชุด full เหมือนกันครับเหมือนกับฟิล์มเลยครับ
อืม
ก็คือมีชุดเติม2คน
อืม
ชุด Netherite 2คนครับ
นั่นแหละ ก็ ไม่รู้ว่า ก่อน ตอนที่ไปสู้กับคิว1-1อ่ะที่เขาแพ้อ่ะ ไม่รู้ว่าออฟไอชุดเกราะเขาเหมือนเดิมไหมแต่ผมรู้สึกว่าเซ็ตมันเหมือนเดิมเลยแต่แค่น่าจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสื้อเป็นของไอ้บอสปะ
ไม่เสื้อผมก็ใช้ตั้งแต่ตอน14ละ
อืม
อืม ก็คือคิดพวกเราคิดว่าน่าจะ
สู้สองรอบปะ อยู่
ของเดิมปะ
อะไรนะ
ผมว่าของเดิมนะ
สู้สองรอบปะ
รอบแรกอันนี้เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวให้พวกเขาเอ๊ย ก็คือรอบแรกผมใช้ของเทพสู้ก็คือเหมือนตอนที่ C1 เลยครับ แล้วก็รอบ2รอบ3ก็คือของเท่ากัน
อืม
อืม
เขาแค่ passive กับ
พี่
aggressive มันต่างกันก็ใช่ครับว่ามันเกิดขึ้นได้ถ้าแบบ14แล้วเขาเก่งจริงๆก็อาจจะชนะได้
เรื่องยังไม่จบอีกเหรอครับ
มันเนี่ยครับไลน์นี้จะจบแล้วครับก็เลยต้องมาอธิบายแล้วก็ปกป้อง
ใช่ผมแค่มาอธิบายแล้ว
ไม่คือ
กันครับ
ก็มาบอกอันนี้เฉย ผมไม่ได้จะมาแบบว่าโจมตีคนนู้นคนนี้
เพราะ ใช่เพราะพวกเราก็โดนด่าถูกไหมพวกเราก็แบบอยากพูดมุมมองเราด้วย
อ่า ใช่ เราก็อยากพูดในมุมของผมไงเพราะว่าพวกผมก็เป็นคนโดนกันใช่
ใช่
คือพวกผมยังไม่ได้แบบมีสิทธิ์พูดกันเลยไงเก็ตป่ะคนดู
เพิ่มเสียงคนในดิสหน่อยโอเคครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้ อืม
แล้วตอนที่จะพาทัวร์ไปลง TikTok ผมพาไปเหรอ
ไม่มีใครพาไปนะ
ผมว่าผมไม่ได้
ไม่นะผมว่าแชท
ไม่
ทีมไม่ได้
นะมีแต่แชทนะ
แชทมันนำไปมากกว่าเว้ยคนดู
แชทไปกันเองนะ
get ป่ะ
ใช่ครับ
บางทีมันก็แบบแชทมันก็มั่วกันอะ
แชทอยู่ๆก็ส่งวาร์ปไหมครับ
คุมไม่ได้คุมไม่ได้
อันนี้ไม่ได้แปะลิงก์ดิสเอยแปะ Discord เอยแปะอะไรนะ TikTok
เออคนดูก็เห็นว่าแชทมันก็แบบมั่วอะไรแบบเนี้ยผมจะไปรู้เรื่องกับเขาไหม
อยู่ๆก็แปะอยู่ๆเขาก็แปะกันแล้วก็พาไปหาแฟนเขาเจอหน้าเขาอะไรอย่างงี้ไปรู้ที่อยู่เขา
เออ ใช่คือผมไม่เกี่ยวเลยผมก็ห้ามอยู่
บอกว่าเฮ้ยทุกคนครับให้มันเป็นให้เป็นแค่ในเกมพอครับพวกผมก็พูดแล้ว
คือผมก็ห้ามเขาอยู่เว้ย ใช่ คือพวกผมก็ห้ามกันอยู่ แต่ว่าแชทบางคนมันก็แบบไปเรื่อยแล้วอ่ะผมจะห้ามอะไรเขาได้อ่ะคนดู
ตอน1-1มันตื่นเต้นหรือเปล่าเขาแชร์จอให้มาลีกับคนที่ดูไลฟ์สดอยู่มันเลยเก่งๆไม่ค่อยโหดหรือเปล่า
คนดูมีเป็นพันห้ามยากอ่า
อันนี้ให้คนดูคิดกันเองดีกว่า
เออถ้าลองคิดกันเองดีกว่าเพราะว่าพวกเรามาพูดแค่เรื่อง
ใช่
เรื่องโทเทมแล้วกันเรื่องที่แบบว่าสับไว
อ่า
แต่เรื่อง1-4พวกผมก็ยอมรับว่าแพ้จริง
ใช่ อืม
ของเขาก็อาจจะโหดกว่าจริง
ถามคนที่เล่นโค้ดเบต้านี่อ่านดีไหมวะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ถามคนเล่นใน closed beta ดูแอตตา ไล่ไป TP ฆ่าคนในเซิร์ฟเลื้อนมาตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่ที่
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
เลยมีคนเกลียดเยอะอันนี้
ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
ผมเกลียด
อันนี้ปล่อยเขาไปผมมาพูดแค่
อันนี้ไม่เกี่ยว ใช่
นั่นก็นิสัยเขาละ
ในมุมนี้เฉย
อืม
เออนั่นก็นิสัยเขาก็ไม่เกี่ยวเรา
ไม่ผมก็จะพอแหละแต่ว่าผมมาพูดวันนี้เพราะว่าฝั่งผมยังไม่ได้พูดกันเลยเว้ยคนดู get ปะ
ใช่ฝั่งเขาได้พูดแล้ว
เรือแล้วผมโดนด่ากันไงผมก็แบบอยากออกมาพูดนิดนึงอ่ะ
ใช่ผมโดนโจมตีกัน
ใช่ผมก็เลยอยากออกมาพูดเฉยๆว่าแบบมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อืม
อืม
กลายเป็นว่าพวกผมไม่มีสิทธิ์ออกมาปกป้องไง
ใช่คือผมแค่แบบ
เออจริง
มันไปโถมกันเองทีมไม่ได้มีส่วนให้คนดูไปโถมอันนี้
อยากใช้สิทธิ์ เออใช่ครับ
ผมก็เลยงง
ทีมไม่
คนดู
ว่าแบบว่าผมไม่ได้พูดเลยใน
ผิดครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมจ้างโด้
live stream ก่อนที่ผมโดน 4-1 เสร็จปุ๊บโอเคหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้อะไรแล้วเราก็ปิดไลฟ์กันไปครับ
อืม
แล้วเราก็แยกย้ายกัน
อาจ จะมีร้อนบ้างแต่ก็อันนั้นเราขอโทษไปแล้วเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่เราขอโทษ
อืม
ตอนนั้นเราขอโทษ
จริงๆครับ
อาจจะเป็นอารมณ์เกมอะไรอย่างนี้แล้วรวมๆกันไปอ่ะคนดู
จริงๆเพราะว่า ใช่อารมณ์เกม
get ปะ
ผมก็ไม่ค่อยอยากอ้างว่าอารมณ์เกมหรอกแต่แบบว่าคนผมไม่รู้ว่าคนดูจะเข้าใจหรือเปล่าว่าอารมณ์เกมคืออะไรแต่อันเนี้ยคือสิ่งที่พวกผมพูดก็คืออยากขอโทษจริงๆครับ
ใช่ อืมอืม ใช่ อืมอืมใช่
แต่พวกผมตอนนี้มาตั้งสติแล้วก็แบบว่าเออพวกผมอารมณ์ร้อนไปจริงตอนนั้นก็เลยมาขอโทษแล้วก็วันนี้ก็ขอออกมาพูดบ้างเพราะพวกผมยังไม่ได้พูดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันก็มีสิทธิ์กับทุกคนแบบให้ได้พูดอ่ะ เพราะว่าผมก็เสียหายกันไง get ป้าคนดู
มีคนพูดไม่ใช่เหรอว่าเจอ TikTok เขาก็ใช่ครับแต่แค่ไม่ได้ก็ไม่ได้มีใครแปะลิงก์
ไม่ได้บอกนะว่าชื่อช่องอะไรด้วย
เออไม่ได้โปรโมทไม่ได้พูดถึงช่องเขาเลย
โปรเหรอครับอันนี้ไม่ทราบครับ
คิดกันเองครับไม่ให้คนดูลองดูกันเอง
ให้ทุกคนดูไป ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองครับ ไม่ต้องเถียงกันครับ บังแท็กโนหนึ่ง
แบงค์แท็กแบงค์เออแบบว่าโนหนึ่ง
ผมจะบอกว่าเออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยพูดดีกว่า
อุ้ยได้ดีเฮีย
เรื่องนี้มันไม่ใช่อันนี้มาคุยกันต่อดีกว่าครับ
ดีครับเอสวัสดีครับ
จริงเฮีย
ยังไงต่อดี
ก็ตามนั้นเลยแบบว่าแล้วแต่คนคิดกันเลยพวกเราก็
อ่าใช่ใช่
มาพูดแค่นี้ดีกว่า ปกป้องตัวเองด้วย
<chuckles> ใช่
defend ตัวเองกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากเป็นฝ่ายโดนเรา
เนี่ยเขา เออเขา
ใช่
ก็อยากใช้สิทธิ์ในการ
บอกกันเนี่ยอย่าว่ากันเลยครับสรุปไม่มีใครไหวกับพี่มาลีเนี่ยเห็นไหม
โอ้จริงครับจริง
เออ
อันนี้จริงนะจริง
โอ้ยใครจะไหวอะโหดเกิน
ไม่ไหวครับสร้างบ้านก็สวย
เขาถามว่ารู้จักบางแท็กไหมบางแท็กก็มาจากเซิร์ฟเดียวพวกผมเนี่ย
ใช่
ก่อนหน้าเนี้ย
มามืดเหรอ
น้องแท็กคือคนที่เคยเล่นเซิร์ฟพวกผมมาก่อน
ใช่เหรอ
เคยเจอกันแล้วใช่เราเคยเจอกัน
ใช่ใช่ เราเคยเจอกันครับ เขาปลอมตัวมาครับอุ๊ยขอโทษครับ อะไรต่อดีครับในส่วนของตรงนี้
มันจะหมดแล้วปะหรือว่ามีอะไร
ซ่อมคีย์บอร์ดต่อครับผม
เออคีย์บอร์ดไม่เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย คนดูเด้งมาพันกว่าสวัสดีครับ พอเนี่ยผมพอแล้วครับ